ท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทรายซาฮารา เดิร์กพิตอดีตหน่วยซีลผู้ผันตัวมาเป็นนักสำรวจแห่งนุ่ม ได้บังเอิญพบเจอกับสิ่งที่เคยเป็นเพียงตำนาน เรื่องเล่าที่พูดถึงเรือรบเหล็กของฝ่ายสัมพันธมิตรชื่อเท็กซัสซึ่งหายสาบสูญไปในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกาแล้วมันมาอยู่ใต้ผืนทรายของซาฮาราได้อย่างไรกัน ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของแอฟริกาตะวันตกดร.อีวาโรฮาสแพทย์จากองค์การอนามัยโลกกำลังสืบหาสาเหตุของการระบาดของไวรัสร้ายแรง แต่เธอสงสัยว่ามันไม่ใช่ไวรัสธรรมดา ทั้งสองคนที่ดูไม่มีวันมาเกี่ยวข้องกันกลับต้องร่วมทางกันอย่างคาดไม่ถึงพร้อมด้วยอันจิออดิโนคู่หูสายฮาของเดิร์กเมื่อสถานการณ์ในภูมิภาคเริ่มปั่นป่วนเข้าสู่ความโกลาหล ผู้ร้ายที่อยู่เบื้องหลังคือการลักลอบทิ้งขยะพิษลงแม่น้ำไนเจอร์ ซึ่งอยู่ภายใต้แผนของนักธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์จอมฉ้อฉลอีฟมาซาดและนายพลทันราชคาซิม ในขณะที่เดิร์กค้นพบเรือเท็กซัสที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ โดยกาลเวลาใต้ทะเลทราย ปืนใหญ่โบราณบนเรือกลับกลายเป็นหนทางสุดท้ายในการเอาชีวิตรอด ในศึกสุดท้ายอันระห่ำเดิร์กและอันร่วมกันต่อสู้กับกองกำลังของคาซิม และช่วยเหลืออีวาไว้ได้ พวกเขาร่วมกันเปิดโปงความผิดของมาซาดปกป้องสิ่งแวดล้อมและความหวังของชีวิตในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ เมื่อเสียงระเบิดจางลงและทะเลทรายกลับสู่ความสงบ เรือเท็กซัสยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม พร้อมกับความรักที่เริ่มผลิบานระหว่างเดิร์กพิตและอีวา โรฮาส